เป็นรัตนัน ผู้ในการส่วนบริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนที่ 3 นะครับ แล้วก็อยู่ในเขต ป่าชายเลนตามมติคณะรัฐมนตรี มาธันวาคม 2530 ได้มีการจับกุมดำเนินคดีเมื่อ ตุลาคม 2553 นะครับ
การจัดการทรัพยากรป่าไม้ ที่ 13 สงขลาผู้อำนวยการกอง
ลงโทษถูกลงโทษนะครับจำคุก 18 เดือนนะครับ
นี้ต่อไปนะคะซึ่งและเราเป็นที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวท่านจะมาชี้แจงให้เราทราบค่ะณวันนี้นะคะก็ถือปัจจุบันที่ 3 คุณสุเทพกฤตรัชตะนันท์นะคะซึ่งท่านเองก็ได้เข้ามาในพื้นที่นี้แล้วก็เดี๋ยวจะมา ชี้แจง
หนึ่งสองสาม
นะคะ โอเคค่ะ
เอาเรียบร้อยนะ เอาจริงๆเลยเหรอ
ค่ะหันเลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะหันเลยค่ะ
เอาไอ้โต๊ะอะไร
ไปเร็วไปเร็ว
ไปตาไหนไปตาไหน ไปตาไหน เอาไปนอนไป เอาโย่
นั่นแหละ
ได้มาสองภาพนะ
ได้ค่ะ
ให้เราฝากเองด้วย
เทียบกัน
น่าจะภาพก่อนพอนำเพื่อมาแล้ว
มาแล้ว คุณบางศักดิ์ด้านหลังดู
เข้ามาเลยค่ะสำหรับโครงการของเราวันนี้แล้วนะคะในวันนี้เราได้ รอรับ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น